ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคู่มวยที่แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกรอคอยในศึก ONE 169 รองคู่เอกของรายการเป็นการเจอกันของทางด้านรถถังกับทางด้านจาค๊อบ สมิธ ในไฟต์นี้นะครับ ถ้าเกิดจาค๊อบ สมิธสามารถเอาชนะรถถังไปได้ เขาจะครองแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวททันที ในขณะที่รถถังถ้าเกิดว่าสามารถเอาชนะจาค๊อบ สมิธไปได้ แชมป์รุ่นนี้ก็จะว่างลง และผลการชกนะครับ เป็นทางด้านรถถังสามารถเอาชนะคะแนนทางด้านจาค๊อบ สมิธไปได้อย่างเอกฉันท์ ไม่มีการน็อกเอาท์ ไม่มีการชกล่วงให้กรรมการนับแต่อย่างไรนะครับ ซึ่งเกมการชกนั้น นักมวยทั้งคู่ก็ต่างระวังไม่ได้บู๊ดุดันอย่างที่คาดการณ์ไว้ เป็นทางด้านรถถังนะครับ ที่อาศัยชั้นเชิงฝีมือทางด้านมวยไทยที่เหนือกว่า เอาชนะทางด้านจาค๊อบ สมิธไปได้ ส่วนจาค๊อบ สมิธในไฟต์นี้นะครับ ก็ไม่ได้มาแลกบู๊ดุดัน ถึงแม้ทางด้านจาค๊อบ สมิธนะครับจะระวังตัวแค่ไหนก็ยังไปโดนศอกของรถถังจนมีแผลแตกนะครับ กรรมการให้ชกต่อได้ ทั้งสองไฟต์ที่เจอกันนั้น จาค๊อบ สมิธเจอรถถังฟันศอกแตกทั้งสองไฟต์เลยนะครับ และก็พ่ายแพ้คะแนนให้กับทางด้านรถถังทั้งสองไฟต์ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าทางด้านรถถังนั้นจะชกอยู่ในรุ่น 135 ปอนด์เหมือนเดิม หรือจะมีการขยับเวทขึ้นไปชกใน 145 ปอนด์ และถ้าเกิดว่าเจ้าตัวต้องการที่จะชิงแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทของตัวเองกลับคืนมานั้น ไฟต์ที่จะชิงแชมป์นั้นจะต้องเจอกับใคร ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้หลายช้อยส์มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางด้านซุปเปอร์เล็ก หรือเจอกับทางด้านก้องธรณี หรืออาจจะเป็นอีเลียส มามูดี้ที่จะเจอกับทางด้านเดนนี่ พูลิส ถ้าเกิดว่าอีเลียส มามูดี้สามารถเอาชนะเดนนี่ พูลิสได้ ก็น่าจะมีโอกาสเป็นอีกหนึ่งช้อยส์ที่จะเจอรถถังได้ในการชิงแชมป์ว่างมวยไทย ถ้าจากใจแอดมินนะครับ ก็อยากจะให้ทางด้านรถถังนั้นเจอกับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กไม่ได้เจอกับทางรถถังก็ขอเป็นก้องธรณีในรุ่น 135 และถ้าเกิดว่ารถถังนั้นขยับขึ้นไป 145 ปอนด์นะครับ ก็อยากจะให้รถถังนั้นเจอไม่ว่าจะเป็นทางด้านลิเนเกอร์ เคียมรัน หรือนาบิล ก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่เหมาะสมและน่าดูมากๆ และเพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับไฟต์ที่ผ่านมาของรถถังยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ และไฟต์ต่อไปอยากจะให้รถถังนั้นเจอกับใครในรุ่น 135 ปอนด์หรือ 145 ปอนด์ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก อัปเดตสดใหม่ในทุกวัน Aek Studio ขอขอบคุณครับ